ถ้าพรรคเราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นสถาบันที่ประชาชนไทยเทิดทูนเคารพ แล้วก็ต้องทำอย่างไรให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ ได้รับการทำรงไว้ซึ่งเกียรติยศนะครับ
เอาให้ชัดๆอันสุดท้ายคือแน่นอนว่าอันนี้มันรายละเอียดมันเยอะมากมีข้อกฎหมายหลายอย่างที่เราพูดได้พูดไม่ได้ คือแน่นอนอย่างที่บอกว่าพออาจารย์ปิยบุตรเข้ามาร่วม คนที่สองใช่ไหมคุณธนาธรคนแรกอาจารย์ปิยบุตร
ร่วมพร้อมกัน ร่วม
ร่วมพร้อมกันเลยนะ ง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นนายกจะมีการแก้ไขมาตรา112ไหมครับ มีนโยบายตรงนี้หรือยังครับทางพรรค
ก็คงต้องเป็นมติพรรคแต่สำหรับผมไม่มี อาจารย์ปิยบุตรก็พูดไปแล้วนะ
ครับสำหรับคุณธนาธรไม่มีการแก้
ใช่
มาตรา 112 เป็นมาตราที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างแน่นอนที่สุดและสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนั่นก็คือสิทธิของการมี free speech หรือว่าเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะครับ นอกจากนี้มาตรา 112 ยังมีโทษที่สูงเกินไปอีกด้วย พวกเราจึงเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขมาตรา 112